สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ตอนนี้ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชนะครับ นี่คือห้อง คนไข้นะ ก็มีเตียงเสริมให้ปุ้ยเขาด้วยนะ เมื่อคืนปุ้ยก็มานอนกับผม ทั้งคืนเลย ต้องขอบคุณภรรยามาก วันนี้ก็อยากฝากมาเตือนสติทุกคนนะ เรื่องสุขภาพนะ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมคุณทอมไม่อยู่ในชุด กาว เพราะนี่ กำลังเตรียมที่จะเช็คเอาท์แล้วนะครับ ก็เลยขอหมอเขาเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าธรรมดา เพราะไม่อยากใส่ชุดโรงพยาบาล ไม่อยากมีความรู้สึกว่าเราไม่สบาย ที่ผมต้องเข้ามาเมื่อวานเนี่ยก็เพราะว่า ผมมีปัญหากับหัวใจ เดี๋ยวนี้ก็ฝากทุกคนนะ ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะ หรือตัวเองที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ไปแล้วเนี่ย หรือใกล้ หกสิบ เนี่ย เราต้องเป็นห่วงเป็นใยเรื่องหัวใจเราสูงมากนะครับ มันก็คือเครื่องยนต์ของเราอะ ถ้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยทั้งร่างกายก็จะเสีย อาการของผมคืออะไรก็คือเหนื่อยนะครับ เหนื่อยตีกอล์ฟแล้วก็เหนื่อย นะครับ เรารู้สึกว่าตอนนี้มันช้าอะไรไปหมด ก็เลยไปหาหมอ หมอเขาเลยตรวจเลือดอย่างเต็มที่ ก็พอตรวจเลือดอย่างเต็มที่เนี่ย ก็ได้รู้ขึ้นมาว่าในเลือดเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า marker นะครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าหัวใจเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่ นะครับ ก็เลยต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ ต่อ นะครับ เข้าไปในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ พอเข้าไปในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บเนี่ย ก็ถ่ายรูปออกมาพันกว่ารูปเลยนะ เห็นว่าหัวใจเนี่ยเสื่อมจริง ก็เลยต้องมาขั้นสุดท้าย ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือต้องเข้ามาหาคุณหมอเพื่อจะฉีดสี เพื่อจะดูว่าทำบอลลูนได้หรือเปล่า ก็นี่แหละครับที่ผมเข้ามาโรงพยาบาลเมื่อวานนะ ก็พอมาฉีดสีแล้วเนี่ย คำตอบก็คือบวกกับลบ บวกก็คือว่ากล้ามเนื้อหัวใจผมนี่ยังดีอยู่ ลบก็คือเส้นเนี่ย ที่ไปดูแลเนี่ย เจ๊งหมดแล้ว งั้นถึงจะบอลลูนก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ห้าสิบห้าสิบ ก็ต้องกลับมาในการรักษาด้วยการกินยา แล้วก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เปลี่ยนชีวิต นะครับ เรื่องกิน เรื่องดูดซิการ์ เรื่องนู่นเรื่องนี้ ก็พอได้ยินจากหมอแล้วเนี่ยว่ามันซ่อมอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย นอกจากต้องเปลี่ยนชีวิตเนี่ย ก็กระทบนะ กระทบอย่างแรงเลย เมื่อคืนก็นอน น้ำตาซึมทั้งคืนเลย เพราะก็อดนึกถึงภรรยาไม่ได้ อดนึกถึงลูกไม่ได้ เราได้ข่าวร้ายอย่างเงี้ย จริงๆนะครับ สิ่งที่ผมเห็นทันทีก็คือ ภรรยาว่าเขาจะอยู่ยังไง ลูก เขาจะอยู่ยังไง โดยจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้นะเขาอยู่ได้หรอก แต่เราก็อยากอยู่กับเขา ก็อยากฝากทุกคนนะ อย่าประมาทเหมือนผมว่าผมก็ได้ทำวิดีโอไปอันหนึ่งแล้วนะ ว่าอย่าประมาทนะ check up กันดีๆ หาหมอให้บ่อยนะครับ ระบบสาธารณสุขของเรานะ ก็ดีนะ ก็ควรจะไปใช้ให้คุ้มเสียนะครับ เช็คเลือด เช็คนู่นเช็คนี่ มีหมอประจำไว้ตลอด ตอนที่สองก็คือว่าเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ย เมื่อเช้าคุณหมอก็ขึ้นมาอธิบายเลยว่า ผมต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างสูง อย่างงู้นอย่างนี้ โดยจริงแล้วนะผมนึกว่าผมดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่าผมลดน้ำหนักไปตั้งสิบกิโลเขาบอกลดน้ำหนักเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่า พฤติกรรมหรือร่างกายเรามันดีขึ้น มันต้องระมัดระวังอาหารอย่างเต็มที่อาทิแทนที่กินข้าวสีขาว ก็ต้องกลับมากินพวกไรซ์ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวน้ำตาลข้าวอะไรเงี้ยนะ ก็พยายามต้องออกกำลังกายให้มากขึ้น ที่ผมทำวิดีโอนี้เพื่ออยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าทุกคนเนี่ย พอมีภาวะที่ไม่สบายแล้วเนี่ย จิตใจมันเสียจริงๆ แต่ตอนนี้ก็สำคัญที่สุดนะ ผมต้องให้จิตใจผมแข็งแรงเอาไว้ ก็อย่างเงี้ยก็ขอเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่อยากใส่ชุดโรงพยาบาลนะครับ ก็ต้องจิตใจแข็งนะ อย่า give up นะ เมื่อกี้หมอเขาบอกว่าถ้าคุณทอมเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้เนี่ย ก็น่าจะโอเค ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็คงไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะว่า bypass ก็ทำไม่ได้แล้ว บอลลูนก็ทำไม่ได้อีกแล้ว ก็คืออันหน้าก็คือเปลี่ยนหรือตายขอดีนะครับ
ส่วนเรื่องของบ้านเรานะคะก็พูดกันเยอะนะคะว่ากนง.ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ผมต้องขออนุญาตครับ แต่ผมทน กับคำพูดของรัฐมนตรีช่วย
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
การคลัง
ผ่านมาสี่ห้าวันแล้วมีแบงก์ไหนลดตามหรือเปล่าเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังท่านหนึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยออกมา
วันนี้ไม่ได้ ดูถูกคน คิดว่าตัวเองเก่ง
แบงก์รัฐใช้คำว่าทีตอนขึ้นขึ้นไวเชียวทีตอนลงเนี่ยผ่านมาหลายวันแล้วทำไมไม่ลดนโยบายบายไปค่ะว่าให้ไปพิจารณา
แม่ง ออกมาพูดว่าอะไร นี่เป็นคำของรัฐมนตรีกระทรวง
ล่าสุดนะคะวันนี้มาแล้วค่ะ
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะ
ธนาคารออมสินประกาศลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับลูกค้ากลุ่มเอ็ม
คนที่ฉลาด ก็จะมองเห็นโอกาส
แอลอาร์ และเอ็ม โอ อาร์ ลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์แต่มีผลตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมถึงสามสิบเอ็ด
ในช่วงแย่ตอนนี้ คนที่โง่แค่นั้นไง
สิงหาคมเท่านั้นนะคะ
หรือคนที่ไม่ฉลาดเนี่ย
และหลังจากนั้นจะมีการพิจารณามาตรการนี้อีกทีหนึ่งส่วน
ก็จะตื่นเต้น
เอ็ม อาร์ อาร์ ของออมสินไม่ลดค่ะ
ไอ้ห่า ผมขอพูดอย่างนี้เลยผมไม่สนใจด้วย
ส่วนธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็ประกาศลด
คุณ คือใคร
ดอกเบี้ยเงินกู้ เอ็ม อาร์อาร์ลงศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
คุณมีสมองไหม ที่คุณมาดูถูกคนเงี้ย
เอ็ม โออาร์ ลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม แอลอาร์ไม่ลดมีผลเจ็ดมีนาคมเห็นว่าธกสหรือธนาคารอาคารสงเคราะห์กำลังประชุม
คนไทยเกือบ มากกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาอาจจะมองออก แต่เพราะนโยบายของคุณเนี่ยแหละ
รอดูว่าจะมีข่าวดีตามมาช่วงค่ำหรือเปล่า
นะแจกตังก็ไม่สำเร็จเพราะคุณเนี่ยแหละ
อัปเดต ข่าวนี้ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปในอนาคตนะครับ
แล้วเขาจะมีตังที่ไหน
ศาลแพ่งอาญาใต้รับฟ้องดำเนินคดีแบบกลุ่มกรณีการระบาดของระบบทางการแล้วนะครับเพจ Facebook ไทยครับโพสต์เรื่องนี้และระบุว่า
ไปซื้อหุ้นตอนนี้ นะ เงินกินเงินแดกเขายังไม่มีกันเลย แม่งแต่ คุณก็ออกมายิ้มดูเท
ศาลแพ่งกรุงเทพใต้วันนี้นัดฟังคำสั่งคดีขอฟ้องแบบกลุ่มที่ทางสภาทนายความเป็นตัวแทนยื่นฟ้องให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
่ ฉันเก่ง ผมขอด่าเลย เลวจริงๆที่มันสมองคุณเนี่ยคิดได้แค่นี้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งครับ
ที่สุดแล้วศาลมีคำสั่งรับฟ้องคดีแบบกลุ่มนะครับ
เพราะคนอย่างเงี้ยอยู่รอบข้าง
คดีนี้เนี่ยผู้ฟ้องก็คือสภาทนายความผู้ถูกฟ้องก็คือซี
ท่านนายก มันถึงจะทำให้ท่านนายกชิบหาย
พี เอฟ โดยให้เหตุผลในการ
คนเนี้ยผมพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ออกมา
ฟ้องที่ชัดเจน มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก
ออกนโยบายแจกตังค์แล้ว
รวมถึงทนายความที่รับผิดชอบในคดีนี้มีประสบการณ์ในการทำคดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
เตะ
จริงๆในเวลาต่อมาเนี่ยทางทีม พีอาร์ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ
คิดว่าตัวเองเก่ง
ซีพีเอฟได้ส่งข่าวให้กับทีมข่าวนะครับ
ไม่เห็นใจประชาชนเลย มันไม่เกี่ยวกับฉลาดหรือโง่หรอกครับมันเกี่ยวกับว่าเราไม่มีแดก
โดยระบุว่า ถึงแม้ศาลแพ่งกรุงเทพใต้จะอนุมัติให้ดำเนินคดี
เพราะนโยบายโง่ๆของคุณเนี่ยแหละ
แต่ศาลยังไม่ได้ชี้ขาดความผิด
ที่ไม่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เรามี ให้คนไทยมีกินกันเลย
คำสั่งนี้ไม่ได้หมายความว่า ซี พี เอฟมีความผิดตามข้อกล่าวหา
ใช่ครับผมไม่เถียง วิกฤตคือโอกาส
แต่เป็นเพียงการเปิดทางให้มีการพิจารณาคดีในรูปแบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แต่เมื่อรัฐบาลไม่สร้างโอกาสให้คนเข้าไป
แต่ทางด้านฝั่งตัวแทนของชาวบ้านผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างคุณปัญญาโศกทองบอกว่า
ดูแลวิกฤตเลยเนี่ย แล้วก็จะมีอะไร คนที่ไม่ฉลาดจริงเนี่ยก็คือคุณ
สบายใจ โล่งใจเป็นอย่างมากที่ศาล
ที่พูดสิ่งนี้ออกมาได้ผมขอด่าเลยครับ
รับฟ้องในคดีนี้
แล้วถ้าผมเจอคุณในสังคมแล้วผมจะด่าคุณต่อหน้าเลย
ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ละเมิดสิทธิมนุษยชน
นะ
ติดตามนี้ด้วยเสียงของคุณปัญญา
ใช่ไม่ได้ คุณเป็นตัวแทนของประชาชน
ช่วงหน้า
เราจ่ายเงินเดือนคุณ แต่สุดท้ายคุณออกมาดูถูกประชาชนที่คุณต้องดูแล ทุเรศ